สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จอยก็จะมาพูดให้ฟังในส่วนของอ่าที่ดินว่างเปล่านะคะ ของแม็กเวลที่เรามีขายอีกแปลงหนึ่งอยู่อยู่ตั้งอยู่ในพื้นที่อ่าซอยบุญสนบุญสมทบ ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีนะคะ พื้นที่ว่างเปล่านี้จะมีเนื้อที่อยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวานะคะอ่า พื้นที่ตรงนี้นะคะจะจะเป็นทางทางเข้าจะเป็นเส้นเดียวกับ ที่จอยสร้างบ้านแฝด ขายอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นซอยเดียวกันเลยนะคะ จะมี พื้นที่ว่างเปล่าอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวาตรงนี้นะคะ อยู่ซอยบุญสมทบ ก็คือถ้าเกิดว่า อ่า ถ้าลูกค้ามาทางชลบุรีหรือทาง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 ศรีราชาทางนั้นนะคะ พอถึงแยกเขาไม้แก้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณไม่เกินห้าร้อยเมตรนะคะ ก็จะเจอซอยขวามือที่เขียนว่าสนามยิงปืน อ่า ก็ เลี้ยวเข้าเลี้ยวขวาเข้ามาเลยค่ะ เข้ามาไม่ถึงร้อยเมตรนะคะ จะเจอซอยซ้ายมือนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา ก็ตรงนั้นนะคะ เนื้อที่อ่าที่ดินว่างเปล่าของเราอะค่ะ จะอยู่ขวามือของลูกค้านะคะ ก็คือถ้าเลยถัดไปอีกนิดนึงก็จะเป็นบ้านแฝดที่จอยขายอยู่นะตอนนี้นะคะ ที่ดินว่างเปล่าตรงนี้นะคะ เป็นเนื้อที่อยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวาเราขายกันอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าใครอยากได้เป็นที่ว่างเปล่าเราก็ขายแล้วถ้าเกิดว่าใครมีในส่วนของเครดิตบูโรหรืออะไรเงี้ยไม่สามารถที่จะกู้กู้กู้อะไรได้แล้วแบบมามา มามาจ่ายในส่วนของค่าที่ดินอะไรเงี้ยค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะผ่อนตรงกับทาง แม็กเวล ได้ ลูกค้าผ่อนผ่อนตรงกับทาง แม็กเวล ได้ ทาง แม็กเวล จะให้เวลา สอง ปีในการผ่อนตรงนะคะ ดอกเบี้ยของเราจะคิดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วก็มาคูณปีแล้วก็หารเป็นค่างวดแต่ละงวดนะคะ ที่ลูกค้าจะต้องส่ง ในกรณีที่ลูกค้าผ่อนตรงอยู่อะค่ะ เนื้อที่ที่ดินตรงนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถทำสาธารณูป ประโยชน์ได้เลย ก็คือสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ ในเนื้อที่ที่ดินตรงนี้ที่ลูกในระยะเวลาที่ลูกค้าผ่อนอยู่นะคะ ลูกค้าก็ทำอะไรได้เลย หรือถ้าลูกค้าบอกว่าลูกค้าอยากซื้อที่ดินแล้วก็ อยากมีบ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็สามารถที่จะ อ่ายื่นกู้ ในส่วนของการ ซื้อที่ดินว่างเปล่าพร้อมสิ่งปลูกสร้างอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นการกู้พร้อมกู้กู้สร้างอะค่ะกู้สร้างบ้าน อันเนี้ยค่ะธนาคารก็ จะปล่อยให้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดที่ดินว่างเปล่าธนาคารจะไม่ค่อยปล่อยณช่วงนี้นะคะก็จะปล่อยในส่วนของ ปลูกสร้างบ้านอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าสามารถที่จะทำเรื่องกู้ได้นะอันนี้ ถ้าลูกค้าสนใจอะค่ะก็แค่วางจองมัดจำแค่ ห้าพัน ทางเราก็จะ อ่าดำเนินการในส่วนของกู้สร้าง บ้านให้กับลูกค้าได้แล้วอันนี้ลูกค้าก็ไปทำเรื่องยื่นกู้นะคะทำเรื่องยื่นกู้ ในกรณีที่ว่าลูกค้ากู้เราไม่ผ่านนะคะในในส่วนของค่ามัดจำลูกค้าไม่ต้องกังวลเราคืนให้นะคะเราคืนให้ลูกค้าไม่ได้เสียค่ามัดจำเปล่านะคะแค่ลูกค้ามัดจำจองว่าคุณคุณลูกค้าต้องการอ่าจะเอาพื้นที่ผืนเนี้ยจริงๆนะคะอันนี้เราก็ เราก็จะได้ดำเนินการในการที่จัดจัด จัดจ้างในส่วนของเรื่องก่อสร้างหรืออะไรอย่างนี้ให้นะคะ ตรงบริเวณพื้นที่อันเนี้ยแผนที่จอยจะมีสร้างนะคะก็จะเป็นในส่วนของบ้านหลังเดี่ยวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกนะคะแล้วก็ที่จอดรถหน้าบ้านจอดรถได้สองคันนะคะ ก็อยู่ประมาณสองล้านห้ากว่าๆนะห้าบวกบวกนะคะตรงนี้ เราก็มีแผนที่จะทำนะคะหรือพื้นที่ดินตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากได้อยากได้แบบว่า สองนอนสองน้ำก็ได้นะคะก็อยู่ประมาณสองล้าน สามประมาณสอง สองล้านสองกว่าๆบวกบวกนะคะก็แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสไตล์แบบไหนตรงในส่วนของบ้าน ก็แบบแปลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หามาเองได้ อ่า หรือจะให้ทางเราหาให้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าหามาเองอะค่ะมันก็จะได้ตรงกับตรงตามความต้องการของลูกค้าเลยเพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยอยากได้อยากได้บ้านแบบแปลนแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเวลาการไปดูที่โครงการเนี่ยเราก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ตามตามคอนเซ็ปต์ที่เราแบบว่า อยากอยากได้โดยตรงใช่ไหมคะ อืมแล้วกรณีที่แบบกู้สร้างอย่างเงี้ยค่ะมันก็ข้อดีตรงที่ว่าเวลาประเมินแบงก์อะค่ะประเมินเข้าเนี่ยเขาจะ เขาอะสามารถประเมินให้ในราคาที่สูงกว่าบ้านที่เสร็จสร้างเสร็จแล้วนะเออตรงเนี้ยค่ะ มันจะเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะอ่ามีตัวเลขได้เลยว่าเราต้องการ เราต้องการแบบไหนเราต้องการ อุปกรณ์ก่อสร้างวัสดุ พวกนี้ค่ะ เราอยากได้อะไรแบบไหน เราสามารถที่จะมากำหนดได้เนาะ มันก็จะได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ กรณีปลูกสร้าง กรณีก่อก่อสร้าง เราก็สามารถที่จะควบคุมงาน ดูความละเอียด ดูความระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะมาควบคุมดูแลเองได้ด้วยนะคะ อืม ตรงนี้มันก็เป็นข้อดีในการในการที่ว่าเราเรากู้พร้อมสร้าง ก็คือเราไม่ได้ไปดูในส่วนของ อ่าที่เขาปลูกสร้างไว้เสร็จแล้ว เพราะว่าบางโครงการที่เราไปไปดูค่ะ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเขาใช้วัสดุอุปกรณ์อะไรในการก่อสร้าง มันจะแข็งแรงทนทานตามความต้องการของเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะดูได้เนาะอย่างที่บอก ใช่ค่ะ ทีนี้ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าของของของที่แม็กเวลอะค่ะ มันสามารถทำได้หลายกรณี ถ้ายังไงอะลูกค้าสนใจแบบไหนลูกค้าโทรมาคุยกับเราได้นะคะ แอดไลน์มาคุยขอรายละเอียดกับทางเราได้ตลอดเลยนะคะ ของจอยจะอ่าทักมาได้โทรมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ <laughs> เว้นอาจจะ <laughs> ก็อย่าดึก ก็อย่าดึกแบบว่าตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ย อาจจะอาจจะไม่รับแล้วนะ แต่ว่า ถ้าเป็นช่วงแบบว่าวันกลางวันธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มืดๆก็โทรได้นะ จอยจอยโทรจอยรับได้นะคะ รับรับโทรศัพท์ได้ ไม่ได้มีข้อจำกัด แต่ว่า อย่างที่บอกค่ะ เราคุยกันได้ทุกอย่างนะคะ ก็ลองปรึกษากันได้ค่ะ เพราะว่าในส่วนของ Maxwell ก็จะมีมี สิ่งที่ดีๆมากมากกว่าบางบางที่ที่เขาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองคุยกันลองมาคุยกันดูนะคะ ถ้ายังไงก็วันนี้จะก็ขอชี้แจงแค่นี้นะคะ ถ้ายังไงสนใจก็โทรเกงกลางมาคุยกันได้เลยนะคะ เนื้อที่ตรงนี้ยังว่างอยู่ เหมาะมันก็อาจจะ ควรคู่กับ คุณ คนไหนสักคนก็ได้นะคะ โอเค วันนี้สวัสดีค่ะไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ